ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราก็มาดูเนื้อหาในส่วน language point นะครับ อันแรกนะครับก็คือเรื่องของ official title นะครับหมายถึงตำแหน่งทางราชการนะครับ ตำแหน่งราชการที่สูงมากๆคือตำแหน่งสมเด็จนะครับอันนี้ออกเสียงสระอานะไม่ว่าจะเขียนด้วยสระเอนะอ่านว่าสมเด็จ สมเด็จก็คือสมเด็จในภาษาไทยนั่นเองนะครับ เป็นตำแหน่งที่ตั้งให้กับคนที่ มีตำแหน่งทางราชการสูงมากนะครับแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์นะครับ ถัดมานะครับ อีกคำหนึ่งคือคำว่าโลกแอกอุดมนะครับแอกอุดมก็คือโลกแอกอุดมก็คือพระท่านนะครับ อันนี้ใช้ ในตำแหน่งที่รองลงมาจากสมเด็จหน่อยก็คือ ระดับที่เป็นพวกรัฐมนตรีนะก็ข้าราชการตำแหน่งสูงๆนะครับ นอกจากใช้กับ เพศชายแล้วเนี่ยถ้าผู้หญิงเนี่ยคนที่ได้ตำแหน่งนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าโลกจุมเตียวนะครับโลกจุมเตียว หรือบางทีก็อาจจะเป็นภรรยาของ แอกอุดมนี่เองนะครับ ก็จะมีคำนำหน้าว่าโลกจุมเตียว ถัดมานะครับอันนี้เป็นตำแหน่งในทางการบริหารนะก็ ตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับเขมรเรียกรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรี รองลงมาก็คือรัฐเลขาธิกานะครับ รัฐมนตรีคือรัฐมนตรีเนาะรัฐเลขาธิกาเนี่ยก็คือ เป็นตำแหน่งเหมือนกับตำแหน่งปลัดกระทรวงนะครับรัฐเลขาธิการตำแหน่งข้าราชการประจำนะครับแล้วก็ คำว่าอนุรัฐเลขาธิกานะครับ อนุรัฐเลขาธิกาบางทีอาจคำว่าอนุเนี่ยอาจจะแปลว่าผู้ช่วยหรือตำแหน่งรองนะครับอันนี้ก็อาจจะ แปลว่ารอง รองปลัดกระทรวงก็ได้หรือบางทีก็ใช้กับตำแหน่งนี้กับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยก็ได้นะครับ ถัดมานะครับคำว่าดอมนางนะครับไม่อ่านตอมนางนะครับอ่านดอมเสียงดอเด็กเนาะดอมนางก็คือตัวแทนนะครับ เช่นนะครับ เกิดเจียดอมนางเรียกนะครับเขาเป็นตัวแทนราษฎรคำว่าเรียกนี่คือราษฎรเนาะ ดอมนางเรียกก็คือผู้แทนราษฎรนั่นเองนะครับเกิดเจียดอมนางเรียกก็คือเขาเป็นผู้แทนราษฎรนะครับ ถัดมานะครับ โลกเจียดอมนางรัฐมนตรีคุณเป็นผู้แทนรัฐมนตรีนะครับ เวลา ข้าราชการหรือใครก็ตามที่เขาเชิญมาเปิดงานแล้วมาไม่ได้เขาก็ให้ ดำนางมาใช่ไหมครับคือให้ตัวแทนมาแทนนะครับ ถัดมาครับคำว่าประเทียนกับนิยะนะครับ ประเทียนก็คือประธานในภาษาไทยนะครับแล้วก็ คำ คำที่ใช้เป็นหัวหน้าส่วนราชการหรือหัวหน้าหน่วยงานก็มีคำว่าประเทียนก็คือประธานนะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่านิยะนะครับ แต่ละหน่วยงานนี้อาจจะมีคำเฉพาะว่าหัวหน้าของหน่วยงานนี้อาจจะต้องใช้คำว่าประเทียน แล้วก็หัวหน้าหน่วยงานนี้ต้องใช้คำว่านายกนะครับ แต่ว่าบางทีถ้าเป็นเราเป็นบุคคลภายนอกเราก็เราอาจจะไม่รู้ ว่าจริงๆแล้วหัวหน้าของส่วนราชการเนี่ย เขามีชื่อตำแหน่งอย่างเป็นทางการว่าอะไรเราก็อาจจะสามารถใช้สองคำนี้สลับกันไปได้นะครับ ครับ อ่าก็ ไม่มีอะไรนะครับจบ อ่า ส่วน language point แล้วนะบทนี้มันสั้นๆ อ่าแล้ว สำหรับคลิปต่อไปก็จะได้มาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។